การเดทครั้งที่สองของแฮร์รี่และเมแกนเกิดขึ้นในวันถัดจากวันเอกราช ซึ่งก็คือวันที่ 5 กรกฎาคมในวันนั้นเจ้าชายได้ตัดสินใจมอบของขวัญให้กับหญิงสาวที่ยังไม่ใช่เจ้าสาวของเขา แฮร์รี่และเมแกนพบกันในปี 2559 ตามข่าวลือมันคือเจสสิก้า มัลโรนีเพื่อนสนิทของเมแกนนักออกแบบมิชาโนนูหรือมาคัส แอนเดอร์สันที่อนุญาตให้พวกเขารู้จักกัน แฮร์รี่คงเคยเห็นเมแกนในเรื่องราวของเพื่อนร่วมกันคนนี้ ใบหน้าของเธอถูกฟิลเตอร์สุนัขซ่อนไว้ครึ่งหนึ่ง เมื่อเล่นเป็นแม่สื่อเจสสิก้าตั้งชื่อให้เมแกนว่าแฮร์รี่ และคนที่ยังเป็นนักแสดงในชุดสูทก็จะติดต่อเขาพร้อมข้อความ สวัสดีรูปสวยๆ บนอินสตาแกรมการเผชิญหน้าโดยรวมแล้วเป็นหนึ่งในการเผชิญหน้าที่ทันสมัยที่สุด บัดนี้ผ่านมาเกือบ 8 ปีแล้วที่ทั้งคู่มีเรื่องราวอันสวยงามห่างไกลจากราชวงศ์ที่หนีจากราชวงศ์ไป เพื่อตามรอยความรักครั้งนี้สักหน่อย เรามาดูกันว่าแฮร์รี่สามารถทำให้คนรักของเขาหัวใจเต้นแรงเมื่อไม่กี่ปีก่อนได้อย่างไร แฮร์รี่ ฉันกำลังนำของขวัญมากล่องสีชมพู ดยุคแห่งซัสเซกเล่าถึงการเดทครั้งที่สองของพวกเขาในอีกทางหนึ่ง ครั้งแรกที่เขาจำได้ว่าเมแกนแต่งตัวอย่างไรในระหว่างการสัมภาษณ์ที่สำคัญทั้งหมดนี้ เธอเดินเข้ามาโดยสวมชุดฤดูร้อนสีน้ำเงินสวยลายทางสีขาว เธอสดใสฉันลุกขึ้นแล้วพูดว่าฉันกำลังนำของขวัญมากล่องสีชมพู ฉันยื่นมันออกมาต่อหน้าฉันเธอเขย่ามันนี่คืออะไร กล่องนี้มีของขวัญที่น่ารักและเรียบง่าย คัพเค้ก คัพเค้ก สีแดงสีขาวและสีน้ำเงินนั่นเองเพื่อเป็นเกียรติแก่วันประกาศอิสรภาพ ฉันพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชาวอังกฤษที่มีมุมมองเกี่ยวกับวันเอกราชที่แตกต่างจากแยงกี้มาก แต่ก็ไม่เป็นไร แฮร์รี่อธิบายอย่างละเอียด การประชุมเกิดขึ้นจริง1วันหลังจากวันที่ 4 กรกฎาคมของขวัญชิ้นนี้โดนใจอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามการประชุมครั้งแรกเริ่มต้นได้แย่มาก เดทแรกที่หายนะ ในระหว่างการพบปะครั้งแรกกับแฮร์รี่ เธอยืนนิ่งและรอเจ้าชายนานกว่าที่ควรจะเป็น พวกเขาควรจะพบกันที่โซโห ลอนดอนแฮร์รี่สายมาก เมแกนเริ่มไม่แยแสและคิดว่าเขาเอาแต่ใจตัวเองมาก ในที่สุดเมื่อแฮร์รี่พบกับเมแกน เขาก็เขินอายมากและขอโทษทันทีเธออารมณ์เสียทันทีตามที่พวกเขาเล่าในภายหลังพวกเขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น พวกเขาค้นพบสิ่งที่เหมือนกันทันที เรารู้ส่วนที่เหลือ หลังจากมีชู้ลับทั้งคู่ก็เปิดเผยออกมาในที่สุดงานแต่งงานของพวกเขาก็เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2561